เรามาดูลัคนาราศีกัน วันนี้เราก็จะมาดูท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ เรามาดูดวงชะตาราศีกันว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้ดาวพระพุธยังโคจรอยู่รอบๆตัวของท่าน จะทำให้ท่านในช่วงนี้จะทำอะไรก็ยังไม่ค่อยดีนัก บางครั้งทำไปแล้วอาจจะไม่มีคนเห็น หรืออาจจะไม่เข้าใจในตัวเรา อีกอย่างหนึ่งคนรอบๆข้าง หรือคนที่ทำงานร่วมกันกับเรา ก็ยังมองว่าเราไม่ดี หรือกับพี่กับน้องก็อาจจะมีการทะเลาะกันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจหนักๆไว้บ้าง บางท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ จะเป็นคนใจร้อนพูดจาผงผาง ไม่ค่อยยอมคนหรือว่าไม่ค่อยยอมใครง่ายๆ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านใจเย็นเอาไว้ พอถึงกลางเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่ 16 ไปแล้ว ราศีของท่านก็จะดีขึ้น เพราะว่าดวงดาวพระพุธจะโคจรออกห่างจากราศีของท่าน ต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไรก็จะเกิดผลสำเร็จทันที ถ้าท่านเคยเอ่ยปากอะไรกับใครไว้ ก็จะได้ผลกลับมา ถ้าท่านทำธุรกิจก็จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ถ้าท่านสมัครงานไว้ ก็จะได้งาน ถ้าท่านมีงานทำอยู่แล้ว ก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง ท่านจะได้ทำงานใหม่ๆ และมีรายได้ดีกว่าเก่า ท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะดูดีโดดเด่นและมีสง่า จะไปทางไหนก็จะมีคนสนใจ ท่านจะพูดอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตา บางท่านอาจจะได้เป็นผู้นำชุมชน จะเป็นหัวหน้าคนงานและจะมีลูกน้องอีกมากมาย ดวงชะตาของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับในด้านความรักสำหรับหนุ่มหรือว่าสาวที่ผ่านมานั้น บางท่านยังไม่เคยเจอความรักหรือเจอมาบ้างก็เป็นเพียงรักเล่นๆไม่จริงไม่จังอะไรกันนัก แต่คราวนี้อาจจะเป็นความรักแท้ คุณอาจจะเป็นรักแท้ที่จะได้คู่ครอง ให้ท่านหมั่นเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน มันชวนพากันไปเที่ยวบ้างไปทำบุญบ้าง สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ครอบครัวของท่านจะไม่เหงาถ้าหากว่าท่าน มันเอาอกเอาใจกัน สำหรับความรักก็จะราบรื่นต่อไป ท่านที่อยู่ในราศี กุมนั้นในเรื่อง การงานการเงินอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่า ท่านมีรายได้ดีอยู่แล้ว ถ้าท่านค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะเปิดร้านขายหรือว่าจะขายหน้าร้านหรือว่าวิ่ง รถขายก็ตาม บางท่าน ทำ ค้าขายทางออนไลน์ก็จะขายดี ถ้าท่านมีธุรกิจ เป็นนายหน้า ซื้อนาหรือขายนา ก็จะเป็นรายได้ที่ดีถ้าท่านเล่นหุ้นหรือ เล่นทองท่านก็ จะได้ผลกำไรอันดีงาม ท่านอาจจะมีเงินไหลเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นได้ ในด้านการเสี่ยงโชคนั้น ช่วงนี้ก็พอมีบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เพราะว่าดวงดาวพฤหัสยังเข้ามาแทนที่ดาวพระพุธ ที่ออกจาก เราไป การเสี่ยงโชคก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สรุปแล้วว่า อย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่า ท่านที่อยู่ในราศีกุม ในช่วงนี้อาจจะมีเคราะห์บ้าง ต้องคอยระมัดระวังกันหน่อยบางท่านอาจจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดหรือบางท่านก็ต้องไปต่างประเทศ อันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังกันบ้างในด้านการเจ็บป่วยก็จะมีบ้างในเรื่องสุขภาพและพรานามัย ร่างกายของท่านในช่วงนี้ ก็ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีก็ขอให้ท่านมันทำบุญใส่บาตรใส่ข้าวใส่น้ำปิดทองพระ ตีกลองเคาะระฆังตามวัด จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นการดูตามตำราของเราชาวราศีกุม เท่านั้น <coughs> อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะเราตกฟากมาไม่พร้อมกัน บางท่านก็ตกฟากกลางวันบางท่านก็ตกฟากกลางคืน อาจารย์ก็เลยทำนายรวมกันไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล ครับคลิปนี้ท่านฟังแล้วก็ โปรดกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่จะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป